จบปัญหาส้นเท้าแตกด้วยครีมทาส้นเท้าภูเขา หนักแค่ไหนก็เอาอยู่ในกระปุกเดียว ครีมทาส้นเท้าภูเขา ครีมสามัญประจำบ้าน
สารสกัดหลักๆ จากเฮเซลนัทช่วยเติมความชุ่มชื่น ลดผิวแห้งกร้าน บัวหิมะลดการอักเสบของผิว มีเชียบัตเตอร์ช่วยฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับมานุ่มเรียบเนียน และมีลาเวนเดอร์ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
บอกลาส้นเท้าแตกช่วยให้ผิวเนียนนุ่มอ่อนนุ่มขึ้นไม่แห้งกร้าน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าฟื้นฟูผิวให้นุ่มชุ่มชื่นขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เนื้อครีมเข้มข้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเข้าห้องน้ำก็ไม่ลื่น คงเอกลักษณ์ของครีมภูเขาในตำนาน เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แม่อ๋อยใช้แล้วรู้สึกชอบมากเลยค่ะ ปกติส้นเท้าแตกอยู่แล้ว พอใช้ครีมภูเขาแล้วได้ผลเลยอยากแนะนำให้ทุกคนมาใช้กันนะคะ
แม่อ๋อยใช้แล้วรู้สึกถึงความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาเลยค่ะ ข้างซ้ายที่ทาแล้วรู้สึกผิวชุ่มชื่นต่างกับข้างขวาเลยค่ะ ลองทาสองข้างแล้วรู้สึกสบายมาก เดินเข้าห้องน้ำก็ไม่ลื่น ใครมีปัญหาส้นเท้าแตกแห้งใช้ครีมภูเขาดูนะคะ
สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่วัตสัน EVEANDBOY มัตสึคิโย ฟู้ดแลนด์ KIS คอนวีและร้านค้าชั้นนำอื่นๆนะคะ ทั่วประเทศค่ะ